สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม VERGO นะครับในช่วง VERGO Review วันนี้เราจะมารีวิว Paul Scholes ในฉบับของ VERGO กันดีกว่านะครับ ในร่างนี้เนี่ย Paul Scholes มันตำแหน่ง CMF นะครับในสไตล์ Box to Box มาพร้อมสกิลพิเศษอย่าง Low Skimmer นะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆบางคนที่เล่นเกม eFootball เนี่ยก็จะมีบางทีที่ชอบเอากองกลางไม่ว่าจะ CMF หรือ AMF เนี่ยเลี้ยงไปยิงหลอดม่วงกันบ้างเลยครับในส่วนตัวผมนั้นทำบ่อยมากนะครับ เอาละครับไปดูการอัพกันดีกว่า ก็จะเป็น 8 40 80 นะครับมาฟังข้อดีข้อเสียของการอัพแบบนี้กันดีกว่าครับ ข้อดีของการอัพแบบนี้นะครับก็จะได้ Paul Scholes ที่ไปกับบอลได้ดี หาช่องได้ดี ความเร็วก็สูงจ่ายบอลแทงบอลก็ดีแถมจบสกอร์จะใกล้หรือไกลหรือหลอดม่วงเน้นๆก็ถือว่าคมมากเลยครับ ส่วนข้อเสียหลักๆเลยนะครับก็ค่าพลังเกมรับนั้นจะต่ำมากเลยนะครับเพราะว่าผมลดค่าพลังเกมรับไปหมดเลย แล้วก็ถ้าอัพตามนี้ก็แนะนำให้เอาไปยืนเป็น AMF นะครับหรือจะไปยืนเข้าคู่กับกองกลางตัวรับดีๆสักตัวนะครับ ส่วนประวัตินั้นเราไม่พูดถึงกันดีกว่าแต่มาฟังความยิ่งใหญ่ของชายคนนี้จากถ้อยคำที่ออกมาจากปากของเหล่ายอดตำนานกองกลางร่วมยุคกันดีกว่านะครับผม สำหรับ Paul Scholes เขาเป็นที่ยกย่องอย่างมากนะครับในหมู่ตำนานกองกลางในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นชาบี้เฮอร์นันเดสที่ได้พูดถึง Paul Scholes ว่าเขาคือมิดฟิลด์ตัวกลางที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ หรือจะเป็นซีดานที่ได้เอ่ยออกมาว่าสิ่งที่เขาเสียดายกับการเป็นนักฟุตบอลที่สุดคือการที่ไม่ได้มีโอกาสลงเล่นเคียงข้างสโคเลยครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Paul Scholes ในฉบับของ VERGO นะครับก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ